เจ้าลูกเหมียวไปปีนต้นไม้ทำไมนะลูกตกลงมาแล้วนั่นอ้าวโอ้ยแอปเปิลแอปเปิลก็ไม่ได้กินร้องใหญ่เลยอะเฮ้ยอะไรอยู่ในดินโผล่ขึ้นมาน่ะไหนขุดดูดิ อ้าวอะไรอะทำไมเป็นสีทองเลยเป็นนิ้วมือแบบเนี้ยเออเอาวิ่งเข้าบ้านไปเลยเหรอลูกโอ้โหเออเอาไปวางไว้บนโต๊ะเนาะเออไปอาบน้ำอ้าวนิ้วมือทองมันไปเสกอะไรอะอาบน้ำออกมาโอ้โหทำไมกลายเป็นทองได้อะไหนลองเอาไปใส่ตู้เย็นดูดิอุ้ยตู้เย็นก็กลายเป็นทอง ที่กดน้ำก็กลายเป็นทองโอ้โหทีนี้เสกกลายเป็นทองทั่วบ้านเลยอะบ้านเป็นทองข้างหลังเลยอะพ่อกลับมาตกใจใหญ่เลยโอ้โหรวยใหญ่แล้วเราเออโอ้โหดูดิอย่างเท่เลยอะไปซื้อรถขับอย่างหรูเลยอะ โอ้ยเอาไปเที่ยวด้วยเที่ยวสนุกเต็มที่เลยเนาะเจ้าแมวดำเห็นพ่อลูกฟุ้งเฟ้อแอบตามมาบ้าน มาขโมยนอนหลับอยู่ มาขโมยกุญแจไปเปิดตู้เซฟ เปิดออกแล้วหูเจอนิ้วทองแบบนี้หู ขโมยออกมาไม่จุ๊บอยู่หน้าบ้านเขาโอ้โหตัวเองกลายเป็นทองเลยอะสมน้ำหน้า จะมาขโมยของเขากลายเป็นอนุสาวรีย์เลยอะ